คนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทาง หุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ 20 นะคะ เดือนกันยายน 65 นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูด5นะคะ เจาะเม็ดเดียว 51 นะคะ หุ้นรัสเซียรูด5เจาะ 51 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำนะคะ วันที่ 20 เดือนกันยายน 65 นะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้แอดให้รูด5นะคะ เจาะเม็ดเดียว 51 นะคะ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูด5เจาะ 51 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำนะคะ วันที่ 20 นะคะ เดือนกันยายน 65 นะคะ หุ้นอังกฤษ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดให้ลูก9นะคะ เจาะเม็ดเดียว 95 นะคะ หุ้นอังกฤษรูด9เจาะ 95 นะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ